มาครับ วันนี้จะมาสปอยภาพยนตร์ไทยเรื่องล่าสุดที่มีชื่อว่าอนงค์ภาคสอง สามสี่ชาติ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ OatArtist กันด้วยนะครับมาลุยกันเลยดีกว่า โดยเริ่มเรื่องมาเนี่ยผมอยากจะบอกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณดูในภาคหนึ่งมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่คุณควรดู ถามว่าเกี่ยวอันนี้ไหมให้คุณนึกซะว่าภาคหนึ่งเนี่ยมันแค่เคยเกิดขึ้นแต่มันไม่เกิดขึ้นในภาคสองโดยปกติแล้วในภาคหนึ่งเนี่ยหลังจากที่พระเอกมันแยกทางกับอนงค์และรู้ความจริงทุกอย่างชาติภพที่แล้วและพระเอกมันก็จะไปสร้างเกมแล้วก็อยู่ยันแก่เฒ่าไม่ได้แต่งงานกับใครเพื่อแบบยังโสดยังซิงเพื่อที่แบบแก่เฒ่าไปตายไปแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปไปเจอกับคุณอนงค์ถูกไหมแต่พอมาเป็นเวอร์ชั่นภาคสองนี้แล้วเนี่ยพระเอกของเรามันไปพบไอ้หนวดคนหนึ่งครับผมขอเรียกพี่แกว่าไอ้หนวดนะซึ่งไอ้หนวดบอกว่าเฮ้ย เองกับอนงค์อ่ะมันเป็นคู่กรรมคู่รักกันไม่ว่าจะทุกภพทุกชาติเนี่ยพวกเองก็ต้องรักกันแต่มันก็ต้องพลัดพรากกันซึ่งพระเอกก็แบบเอ้ยมึงพูดอะไรวะไอ้หนวดมาเคลียร์กันนี้ไอ้หนวดก็บอกว่าอืมก็นี่คือเรื่องจริงพระเอกก็ไม่เชื่อมึงอะไรไม่เชื่อไอ้หนวดก็เลยทำการเอานิ้วสองนิ้วเหมือนทางด้านของโกคูวาร์ปชั่วพริบตาครับเอาไปแตะที่หน้าผากของโจแล้วโจก็แบบเฮ้ยระลึกชาติว่ะโจตกใจมากโจบอกเฮ้ยไอ้หนวดมึงทำได้ไงไอ้หนวดก็บอกว่าเอ้าข้าทำได้และเองแต่อยากย้อนอดีตไปเห็นไหมล่ะว่าเองกับอนงค์เนี่ยมันเป็นเยี่ยงไรกันบ้างพระเอกก็บอกเอาดิเอาดิแล้วกูสามารถแก้อดีตได้ไหมอ่ะไอ้หนวดก็บอกว่าแก้ได้แต่ว่าการที่เองไปแก้อดีตเนี่ยมันจะทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยฉะนั้นแล้วการที่ทำอย่างนี้เนี่ย คือมันไม่ดีมึงไปดูก็พอแต่พระเอกอ่ะเป็นใครก็แบบเอ้าอดีตกูไม่ดีกูก็อยากแก้มันดีขึ้นมาวะพระเอกก็แบบช่างแม่งแล้วไอ้หนวดพากูกลับไปอดีตกูจะไปแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณอนงค์ให้มันดีขึ้นซึ่งไอ้หนวดก็บอกอาอาจัดไป ซึ่งพอพระเอกย้อนชาติไปครับภพแรกที่ตัวโจเนี่ยได้ไปพบก็คือสองร้อยห้าสิบปีก่อนครับซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงหมู่บ้านบางระจันแตกพอดีเนาะซึ่งพระเอกของเราเนี่ยตอนนั้นไม่ได้ชื่อว่าโจครับแต่มีชื่อว่าไอ้จอมไอ้จอมเนี่ยมันก็หนีทหารอังวะมาครับและได้มาพบกับอนงค์อนงค์ก็ปกป้องแล้วก็ไล่พวกอังวะไปแล้วระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันก็เกิดความรักเกิดขึ้นครับซึ่งใครจะไปนึกไปฝันครับว่าพอมาถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยจะมาเฉลยเห็นว่าไอ้กลุ่มอังวะที่ไล่พระเอกอย่างไอ้จอมตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยไอ้จอมคือพวกเดียวกับอังวะที่แฝงตัวมาอยู่กับคนไทยอย่างอนงค์ครับซึ่งอนงค์ก็เจ็บปวดใจเลยเพราะว่าตอนหลังจอมเนี่ยก็พาพวกอังวะบุกมาที่ค่ายนี้แล้วก็ฆ่าทุกคนตายหมดเลยก็เหลือเพียงอนงค์และสรุปสุดท้ายแล้วจอมก็ขอร้องอนงค์มากเพียงใดให้ยอมแพ้อนงค์ก็ไม่ยอมครับพอรักหมู่บ้านและรักพวกพ้องมากๆอนงค์ก็เลยถูกจอมเนี่ยปลิดชีพกันไปซึ่งก็เท่ากับว่าไอ้สองร้อยห้าสิบปีก่อนเนี่ยอนงค์กับโจก็รักกันจริงแต่ก็ไม่สมหวังครับพอตัดภาพมาที่หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะครับ ก็เป็นช่วงยุคที่อ่าเทคโนโลยีเริ่มมาแล้ว ผมมองว่านั่นน่ะช่วงรห้า รหกนะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ชื่อโจไม่ได้ชื่อจอมครับ แต่ชื่อหลวงจักรครับ เป็นตำรวจจากพระนคร ซึ่งมาสืบในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อนงค์อยู่ ซึ่งมีข่าวว่าไอ้หมู่บ้านนี้เนี่ยมันมีคนตายอย่างปริศนา ซึ่งมีเบาะแสว่าอาจจะเป็นปอบ ซึ่งใครจะไปนึกไปฝันว่าสรุปแล้วเนี่ยปอบมันมีจริงๆ ซึ่งไอ้ปอบนะจงจุดจุดนี้เนี่ยช่วงแรกหลวงจักรหรือพระเอกของเราเนี่ยไม่เชื่อครับว่าปอบมีจริง ซึ่งระหว่างทางที่พระเอกเนี่ยได้สืบสวนต่างๆนานา ก็ได้มีความรักเกิดขึ้นกับคุณอนงค์อีกแล้ว ซึ่งเป็นปอบครับ ครอบครัวอนงค์ทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นปอบกันหมดเลยครับ หรือรวมถึงคนที่ตายเนี่ยก็เกิดจากปอบอนงค์ไปกินนะครับ ที่รับบทโดยแจ็คแฟนฉันเนี่ยผมขึ้นภาพให้ดู ซึ่งที่จริงแล้วอุบัติเหตุการณ์ที่ครอบครัวของปอบอนงค์เนี่ยไปกินคนตายคนนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ เพราะว่าคนนั้นเนี่ยไปเผลอเลือดออก ก็เลยทำให้แจ็คแฟนฉันของเราเนี่ยมันหิวกระหายครับ ความเป็นปอบเนี่ยมันมันลุกโชน อารมณ์เหมือนว่าแวมไพร์อ่ะเห็นเลือดแล้วอยากกินเลือดอ่าอะไรแบบนั้นเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งสรุปสุดท้ายแล้วทุกคนในหมู่บ้านก็รู้ความจริงครับ ว่าครอบครัวปอบอนงค์เนี่ยมันไม่ใช่คนธรรมดาแต่มันเป็นปอบหรือรวมไปถึงก็รู้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยแหละเป็นคนที่ฆ่าคนตายต้นเรื่อง ทางด้านของหลวงจักรก็แบบเอ้าคนที่รักกูเป็นปอบจริงๆด้วยไอชิเป๋งเอ้ยสรุปสุดท้ายแล้วครอบครัวปอบอนงค์เนี่ยตายกันหมดเลยครับเหลือเพียงแค่อนงค์อนงค์ก็เกรี้ยวกราดครับพยายามจะฆ่าคนในหมู่บ้านแต่ปอบอันเอ้ยแต่ทางด้านของหลวงจักรเนี่ยก็มาขอว่าเอ้ยเลิกฆ่าคนได้แล้วนะพอเถอะหยุดแค่นี้แต่ทางด้านของอนงค์ก็แบบโอ้ครอบครัวก็ตายแล้วไปฆ่าคนบริสุทธิ์ตายอีกรู้สึกผิดครับแบบไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจขอร้องให้หลวงจักรเนี่ยฆ่าอนงค์ครับอยู่ไปก็ตายทั้งเป็นต้องหนีไปทั้งชีวิตแต่ทางด้านของหลวงจักรก็รักอนงค์มากก็โอ้โหรักกันแบบจูบกันแล้วด้วยใครมันจะไปฆ่าลงถูกไหมอนงค์ก็เลยแบบจะฆ่าหลวงจักรครับแต่ที่จริงอนงค์แกล้งทำแหละแต่หลวงจักรก็ด้วยความที่แบบด้วยคนที่รักขอร้องมาแล้วก็สัญชาติตัวเองครับด้วยความที่เป็นตำรวจจะถูกทำร้ายก็เลยเอาดาบเนี่ยแทงปอบอนงค์สิ้นใจไปครับ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดจบของเรียกได้ว่าในหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนเนาะพอผ่านมาประมาณหนึ่งร้อยปีอ่าคราวนี้เริ่มมายุคปัจจุบันและก็คือเหตุการณ์ที่เกิดในภาคหนึ่งนี่แหละครับที่คุณหนูอนงค์กับทางด้านของจ้อยอ่าซึ่งเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนอันนี้ต้องยาวหน่อยนะซึ่งอันเนี้ยมันจะย้อนไปอดีตสมัยที่อนงค์กับจ้อยเนี่ยยังเด็กกันอยู่ซึ่งพี่แกก็เป็นเด็กที่สนิทกันซึ่งคราวนี้เนี่ยทางด้านของอนงค์เนี่ยเขาก็มารู้จักจ้อยได้เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยยศใหญ่แล้วก็มีการสร้างเกี่ยวกับทางรถไฟก็เลยต้องมาพักแถวบ้านจ้อยก็เลยได้สนิททำความรู้จักกับจ้อยของเราอะนะอย่าพอสนิทไปสนิทมามันก็ด้วยความที่เป็นเด็กมันก็ชอบกันอะนะมันผูกพันกันแต่สรุปสุดท้ายแล้วพอทางรถไฟเนี่ยมันสร้างเสร็จภารกิจพ่อของอนงค์เสร็จก็ต้องพาอนงค์กลับบ้านที่อยู่พระนครครับคราวนี้เนี่ยเด็กสองคนก็เลยต้องจากลากันแต่ก่อนจะจากลากันทั้งคู่ก็เลยบอกว่า เราจะไม่ลืมกันนะจ้อยถึงแม้ทางด้านของอนงค์เนี่ยจะกลับไปพระนครแล้วแต่พอจ้อยโตแล้วจ้อยจะต้องมาหาอนงค์นะเดี๋ยวอนงค์จะพาเที่ยวพระนครทั้งคู่ก็ได้แยกทางจากกันไปแต่ใครจะไปนึกไปฝันครับว่ามีอยู่คืนหนึ่งบ้านของจ้อยที่ต่างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมันถูกโจรเสือบุกครับโอ้โหกูเห็นเสือนี่กูจะแบบวาโทอะมะมะวาวาอย่างเดียวเลยซึ่งไม่ใช่นะครับซึ่งไอเสือคนนั้นเนี่ยมันคือไอพี่หนวดต้นเรื่องที่ให้พระเอกเนี่ย มาระลึกชาติได้ครับซึ่งไอ้หนวดเนี่ยมันมาฆ่าพ่อของจ้อยครับหรือรวมไปถึงจ้อยก็แค้นมากมาฆ่าพ่อกูกูจะฆ่ามึงไอ้หนวดก็แบบชิค ทำการฆ่าพระเอกมันไม่เชิงฆ่าเหมือนจะพระเอกจะสลบ ซึ่งพอพระเอกสลบปุ๊บไอ้ทางด้านของไอ้หนวดเนี่ยมันก็เป็นเสือมีคาถาอาคมมันก็พาพระเอกมานอนครับระหว่างสลบมันก็แบบคาถาอาคมประมาณว่าไอ้ให้ไอ้เนี่ยเป็นเหมือนคนที่เชื่อฟังมันแล้วก็ ความทรงจำนี่ลืมไปหมดเลยว่ามึงเป็นใครเชื่อฟังแค่กูก็พอเป็นโจรและไอ้นี่ความที่มันไอ้หนวดเนี่ยมันเป็นโจรเสือครับพระเอกก็พอไปอยู่คนเลวมันก็เติบโตมาแบบเร็วๆครับหรือรวมไปถึงไอ้ตัวจ้อยเนี่ยมันก็ลืมไปแล้วด้วยครับว่ามันเคยสัญญาอะไรกับคุณอนงค์ไว้ฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีแบบมีความทรงจำเกี่ยวกับคุณอนงค์เลยนั่นไม่แปลกครับที่พอตัดภาพมาตอนโตเจอคุณหนูอนงค์มันก็บุกไปที่บ้านคุณหนูอนงค์ครับและนั่นก็คือเหตุการณ์ตอนอนงค์ภาคแรกครับซึ่งไอ้ทางด้านของเสือจ้อยเนี่ยมันก็บุกไปที่บ้านอนงค์เนาะไปปล้นแล้วก็ไปฆ่าแต่ทีนี้เนี่ยพอถึงเหตุการณ์ที่อนงค์กำลังจะถูกฆ่าและไอตัวพระเอกของเราอย่างโจที่มันระลึกชาติได้ถูกไหมครับมันก็ไปห้ามตัวเองในร่างไอ้จ้อยว่าเฮ้ยมึงอย่าฆ่าคุณอนงค์มึงหยุดก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดๆหน่อยๆซึ่งโจของเราก็นิมิตไปก็สู้ทางด้านของเสือไม่ได้ครับจนทางด้านของแบบโจเนี่ยก็แบบ จ้อยนายคือจ้อยนะนายสัญญาอะไรกับคุณอนงค์ไว้แกจำไม่ได้เหรอไอ้จ้อยก็แบบเอ้าได้สติเลยไอ้ห่าเอ้ยโดนอาคมไปอาคมหลุดเลยเพียงแค่พูดแค่นี้ทางด้านของจ้อยเนี่ยก็เลยปล่อยคุณอนงค์ออกมาแล้วก็ไม่ฆ่าคุณอนงค์แต่ถ้าถามว่าแจ็คแฟนฉันกับผู้หญิงอีกคนที่เป็นข้ารับใช้เนี่ยตายไหมตายนะครับแจ็คแฟนฉันก็ถูกตัดคอส่วนไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็ถูกแทงท้องไส้ไหลคนที่รอดชีวิตคนเดียวก็คือคุณหนูอนงค์ซึ่งทางด้านของจ้อยที่ได้สติขึ้นมาแล้วอาคมหลุดไปแล้วก็เลยกราบขอโทษคุณอนงค์ว่าผมคือจ้อยนะผมขอโทษที่มากระทำแบบนี้ผมไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เดินออกไปครับ แล้วหนังเนี่ยก็ตัดมายุคปัจจุบันแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าพอไอ้ตัวโจเนี่ยที่มันระลึกชาติแล้วมันย้อนอดีตไปหลายๆภพตั้งแต่สองร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยห้าสิบปีคือไอ้ทางด้านของโจเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพิ่งมาเปลี่ยนแปลงได้ตอนร้อยปีพอเหตุการณ์อนงค์ไม่ตายขึ้นมาครับนั่นเท่ากับว่าไอ้บ้านผีสิงที่เกิดในภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นไทม์ไลน์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่โจเคยเดทกับอนงค์เคยรักกับอนงค์ต่างๆอาณาหรือเหตุการณ์ที่บ้านอนงค์ถูกทุบเนี่ยในภาคหนึ่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับกลับกลายเป็นว่าพออนงค์ไม่ตายไม่ตายเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยและพอตัดภาพมาปัจจุบันพระเอกก็ได้รับมรดกก็เป็นบ้านอนงค์หลังเดิมครับแต่คราวนี้เนี่ยคุณอนงค์คือ เหมือนก็ไม่ใช่ผีแล้วไงคือไม่ตายพระเอกก็มาดูแลรักษาบ้านแล้วก็ประกาศขายบ้านใน ไอ จี กันไปซึ่งคนที่มาขอติดต่อซื้อเนี่ยก็คืออนงค์อีกแล้วครับก็เป็นจุดที่ทางด้านของตัวละครโจกับอนงค์เนี่ยได้มาพบรักกันในยุคปัจจุบันในโลกปัจจุบันนะครับซึ่งทั้งสองคนก็ตกลงกันว่าจะซื้อทางด้านของบ้านหลังนี้แล้วเก่าๆซึ่งทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ชอบใจกันแล้วหนังก็ตัดจบเป็นที่เรียบร้อยบริบูรณ์ครับสำหรับภาพยนตร์อนงค์สอง สามสี่ชาติซึ่งณจุดจุดนี้เนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจที่สุดก็คือโอ้โหไอ้โจ มึงย้อนอดีตไปหลายรอบมากๆมึงทำอะไรไม่ได้สรุปสุดท้ายมาทำได้ไอ้ชาติที่ไอ้โจมันเป็นเสือเนี่ยฆ่าคุณอนงค์หรือรวมไม่ถึงไอ้เสือหนวดเนี่ยที่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นคนเลวมีคาถาอาคมในอดีตแล้วทำไมในปัจจุบันมึงถึงมีพลังที่สามารถทำให้คนเนี่ยย้อนอดีตไปได้โดยการที่ใช้นิ้วสองนิ้วเนี่ยแปะหน้าผากมันเวอร์เกินไปหรือเปล่าหรือว่าพลังมันไม่ค่อย make sense อะสำหรับผมอะคือกะจะย้อนเวลาง่ายๆก็ย้อนอย่างนี้เลยเหรอหรือรวมไปถึงอย่างที่ผมเคยทำในคลิปรีวิวไปแล้วว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นี่มันค่อนข้างเส้นเรื่องจะแบนราบหรือฉากตลกก็ฝืดหรือรวมไปถึงโอ้โหฉากที่ชอบยัดเยียดกับพระเอกกับไทม์ไทยซะเหลือเกินที่จะให้ใจเกเรกันให้ได้หรือรวมไปถึงฉากดราม่าเรื่องนี้นี่เน้นดราม่าดราม่าเยอะมากเยอะกว่าตลกเยอะกว่าต่างๆนานาไม่มีฟินจิกหมอนครับมีแต่ดราม่าล้วนๆคือผมบอกเลยว่าใครจะไปดูโรงในโรงภาพยนตร์แล้วหวังภาคนี้ว่ามันจะดีกว่าภาคที่สองผมบอกเลยว่าผิดหวังภาคแรกดีกว่ามากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของท่านผู้ชมเองถ้าฟังสปอยแล้วมันขัดใจก็ไปตัดสินใจดูด้วยตาตัวเองที่โรงภาพยนตร์ majorcineplex ทุกสาขา เพราะช่วงนี้เนี่ยหนังไทยแม่งติดกันเป็นพือเลยไหนจะเป็นธี่หยดสามตั้งแต่ต้นเดือนตุลามาเสือปลายเดือนมาอนงค์อีกมามือปืนอีกมาโคกะโหลกอีกโอ้โหหนังไทยแม่งติดกันเป็นพือเลยมึงจะแข่งกันทำไมเนี่ยแล้วสรุปสุดท้ายแล้วหนังเรื่องไหนดีที่สุดในใจผมครับก็คือเสือ กระโปรงผู้ตายอ่ะโอ้โหเบียวอีกแล้วแม่งหนังเข้ามาจะสองอาทิตย์แล้วแอดยังไม่เลิกวาโทโนอะมามะวาวาเลยครับก็คือเบียวทั้งวันครับยังไงเสือก็ยังเป็นภาพยนตร์ไทยที่แห่งปีที่ผมยกขึ้นดีที่สุดในใจส่วนอนงก็อย่างที่เคยรีวิวไปแล้วก็คือให้หกเต็มสิบพอ ให้ต่ำแบบซอฟที่สุดแล้วผมรักษาน้ำใจสุดๆแล้วนะอนงค์สองสามสี่ชาติสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่โดนใจใครอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรอบที่สองล้านห้าแปดอะไรก็ไม่รู้ครับสวัสดีครับ